สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ค่ะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็มีโอกาสที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกับคริสตจักร Living Stream นะคะ คุณผู้ชมคะเป็น FC ของใคร รักใครชอบใครก็แชร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ ท่านอาจารย์เกื้อมินิสทรีท่านอาจารย์ซีคังเสงและคำหนุนใจอื่นๆที่เราเอามาเพื่อจะเป็นพระพรสำหรับชีวิตของคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสไว้หมดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องใดจะเกิดขึ้นในเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้แค่นั้นเอง เราก็จะดูว่าโอเค พระเจ้าพูดไว้แล้วนะ มันเคลื่อนแบบนี้นะ เราต้องทำตัวแบบไหน อาชีพการงานพันธกิจการงานของเราจะไปในทิศทางใด คุณผู้ชมคะวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชม หลายคนอาจจะท้อแท้ หมดหวัง กลัว หดหู่ หรือสิ้นเนื้อประดาตัว แต่เราซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้ารัก และเป็นผู้ที่รักพระเจ้าจะเกิดผลอันดี พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้ผลที่ดีกับคนที่รักพระองค์ ผู้ที่รักพระองค์จะเกิดผลอันดี ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ก็จะเกิดผลในเวลานี้แหละค่ะ เวลานี้เป็นเวลาที่เขย่าเรา พิสูจน์เรา และทำให้เราได้รู้ว่าเราเป็นผู้รับใช้จริงหรือไม่ เราเป็นคริสเตียนแท้หรือไม่หรือเราเป็นคริสเตียนแต่ปาก เราเป็นนักอธิษฐานจริงๆหรือไม่ หรืออธิษฐานตามใจของเรา ไม่ได้อธิษฐานตามพระทัยของพระบิดา คุณผู้ชมคะวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมนะคะ จากพระธรรมโยชูวาบท1ข้อ9 บอกกับเราว่าจงกล้าหาญและเข้มแข็งเถิด อย่าให้ใจของเจ้าวิตกหรือคล้ามกลัวเลย เมื่อเจ้าไปที่ไหนพระเยโฮวาของเจ้าก็สถิตอยู่ที่นั่น พระวจนะของพระเจ้าได้พูดกับเราพระคำของพระเจ้าบอกว่าให้กล้าหาญและเข้มแข็ง ไม่ว่าเราจะทำอะไรในเวลานี้ สถานการณ์มันร้อนแรงมาก มันเหนื่อยล้ามาก ไปไหนก็มืดแปดด้าน ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่พระเจ้าบอกว่ากล้าหาญและเข้มแข็ง ตรงนี้คือการที่โยชูวากำลังจะเข้าไปสู่แผ่นดินคานาอัน แล้วไปเจอคนเคฟาสที่มีรูปร่างใหญ่เหมือนกับยักษ์ แต่ขณะเดียวกันโยชูวาคาเล็บเข้าไป แล้วบอกว่าโอ้เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญา พระเจ้าให้เราแน่นอน คุณผู้ชมคะผู้สอนแนมคนอื่นไม่ได้ เขาไม่ได้พูดแบบนี้เขากลัว แต่ว่าในพระเจ้า พระเจ้าให้โยชูวาคาเล็บมีหัวใจที่กล้าหาญเข้มแข็ง เขาไปที่ไหนพระเจ้าสถิตอยู่ที่นั่น ถ้าเราจะรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราหรือไม่ เราดูการงานของเรา การงานที่เราได้ทำไม่ว่าจะเป็นงานฝ่ายวิญญาณหรืองานฝ่ายเนื้อหนัง มีการจำเริญขึ้นไหม เจริญขึ้นไหม มีพระพรไหม มีการเกิดผลไหม มีผลที่ดีไหม หรือมันลงตลอดเวลา อะไรที่เป็นขาลงเป็นความดิ่งลงต้องเช็คให้ดี แต่อะไรที่จำเริญขึ้นเกิดผลมีความสุขมีการตอบสนองมีการรับรองมีการสนับสนุนนั่นคือมาถูกทางเช่นเดียวกันเมื่อพระเจ้าทรงให้เรานะคะซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าให้ทำภารกิจของพระเจ้าเราต้องเช็คว่าภารกิจที่เราทำนั้นจริงหรือไม่หรือเราทำตามใจของเรานิมิตจริงหรือไม่หรือเป็นนิมิตหลอกและเป็นนิมิตใหม่ๆไปเรื่อยๆหรือเปล่าดังนั้นใจกล้าหาญและเข้มแข็งพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนั่นคืออะไรเราจะรู้ว่าเราไปนั้นในนามแห่งพระเจ้าแล้วพระเจ้าให้เราทำจริงๆถ้าพระเจ้าให้เราทำเราจะกล้าหาญใจกล้าหาญถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหวาดกลัวไม่กล้าคุณผู้ชมอธิษฐานค่ะพระบิดาเจ้าประทานใจกล้าหาญให้ลูกด้วยสั่งวิญญาณในพระนามแห่งพระเจ้าขอไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์เผาความขลาดกลัวเผาหัวใจที่ไม่กล้าหัวใจขี้กลัวหัวใจที่ไม่รู้สึกอะไรเลยหัวใจที่วิญญาณที่มันนิ่งสงบขอไฟของพระเจ้าเผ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 าขอพระโลหิตพระเยซูปกคลุมให้ใจนั้นกล้าหาญปลุกหัวใจลูกขึ้นขอไฟของพระเจ้าเรียกวิญญาณให้ลูกตื่นขึ้นมาทำงานของพระเจ้ายุคสุดท้ายแล้วจะนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วอย่านิ่งนอนใจและให้ลูกรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะงานใดในคริสตจักรงานใดในองค์กรให้หัวใจนั้นเกิดขึ้นหัวใจของพระเจ้าที่กล้าหาญที่ใส่ให้กับโยชูวาและคาเล็บนั้นใส่ให้กับลูกด้วยเถิดขอพระเจ้าสถิตอยู่กับลูกด้วยคุณผู้ชมต้องอธิษฐานค่ะไม่มีใครอธิษฐานเผื่อเราแล้วเราจะได้ 100% นะคะนอกจากเราเองที่ต้องอธิษฐานเผื่อตัวเราเองแล้วเราจะชำระและสำนึกในชีวิตและเขาเรียกอะไรหรือชีวิตของตัวเองไม่มีใครรู้จักเราเท่ากับตัวเราเองการอธิษฐานถูกต้องที่สุดก็คือตัวเราต้องอธิษฐานเผื่อตัวเราเองปลดปล่อยให้ตัวเองนอกจากบางอย่างอำนาจบางอย่างมันเยอะเกินไปต้องให้ผู้ที่มีสิทธิอำนาจปลดปล่อยให้นั่นคือสิทธิบันของตัวเองที่จะปลดปล่อยให้ตัวเองแต่ขณะเดียวกันในเวลานี้ถ้าใจเรายังขาดกลัวไม่มีใจกล้าคุณผู้ชมต้องขอพระเจ้าค่ะแล้วเมื่อพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยทุกอย่างดีหมดเราจะเห็นถึงการทรงสถิตที่พระบิดาสถิตอยู่กับอาดัมเอวาไหมคะลงมาคุยด้วยมีการทรงสถิตมีความสุขแต่ทันทีที่ไม่เชื่อฟังก็ไม่มีการทรงสถิตและทุกวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราไหมคะบางท่านบอกพระเจ้าอยู่กับเราทุกวันสังเกตได้คือหนึ่งมันจะมี การสัมผัสกายใช่ไหมคะบางทีมีการร้อนหนาว บางทีเหมือนน้ำตกเลยนะคะไหลลงมาเจิมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าบางทีมีการร้อนมือนี่แดงเลยบางทีหัวใจของเราเนี่ยมีการเต้นที่เต็มล้นมีความสุขคุณผู้ชมคะหรือบางทีขนลุกขนพองเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรการทรงสถิตของพระเจ้าไม่ใช่แค่สัมผัสการทรงสถิตแล้วไม่ทำอะไรไม่ใช่นะการทรงสถิตมาเพื่อให้รู้ว่า งานที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของเราต้องรีบแล้วนะ ต้องเริ่มทำแล้วนะ อย่าขี้เกียจนะ งานหรือภารกิจใหญ่ที่ใส่ลงมาในวิญญาณของเราเริ่มได้แล้วนะ หาให้เจอนะ อย่าช้านะ เพราะว่าเมื่อพระเจ้าไม่สถิตอยู่ด้วย นั่นคือการตาย ถ้างานของเราสำเร็จพระเจ้าสถิตอยู่จนงานของพระเจ้าที่ประทานให้เราทำสำเร็จ เรามีบำเหน็จที่เราได้รับแน่นอนบนสวรรค์ แต่ถ้างานยังไม่สำเร็จต้องทำต่อไปค่ะ มันจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามต้องทำต่อไป เพราะว่าเมื่อเราตายพระเจ้าจะไม่อยู่กับเราในร่างที่ตายนะคะ แต่พระเจ้าอยู่กับเราในร่างที่เป็น ในวิญญาณที่เป็นอยู่นะคะ พระเจ้ายังอยู่กับเรา แต่เมื่อเราตายแล้วพระเจ้าไม่อยู่ด้วยนะ นอกจากบางคนเท่านั้นพระเจ้าเอาวิญญาณเข้ามาใหม่ มีหลายคนที่ตายแล้วฟื้น มีหลายคนที่ตายแล้วไปเจอทูตสวรรค์ ตายแล้วไปเจอพระเยซู และต้องกลับมาประกาศ และในสุดก็ต้องกลับไปอยู่กับพระเจ้าถาวร คุณผู้ชมคะ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ให้หัวใจของเรามีหัวใจแห่งความรัก มีความกล้าหาญที่จะทำงานของพระเจ้า มีใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิตของเรา ให้ชีวิตของคุณผู้ชมเป็นพระพรสำหรับลูกหลาน เป็นตัวอย่างให้กับชุมชน เป็นตัวอย่างให้กับคริสตจักร ให้รู้ว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ แม้ว่าเราไม่มีอะไร แต่เรามีพระเจ้าก็มีทุกสิ่ง ดังนั้นคุณผู้ชมคะ ขอหนุนใจคุณผู้ชมค่ะ หากวันนี้ท้อแท้ ถ้าเราไปดูข่าวนะคะ โอ้ มันท้อแท้จริงๆ เสียใจบางทีร้องไห้ไปกับการสูญเสียเหล่านั้น แต่เรามากลับมามองอีกครั้งหนึ่ง สิ่งเหล่านี้บอกแล้วในพระวจนะตรัสไว้หมดแล้ว แต่คนทั้งหลายเพิกเฉยต่อพระวจนะของพระเจ้า คนทั้งหลายไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ คนทั้งหลายไม่ได้ระวัง ไม่เหมือนผู้หญิงที่ฉลาดที่มีน้ำมันที่เขาระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา แต่หลายคนเป็นคนเพิกเฉยเหมือนผู้หญิงคนนั้นที่ไม่มีน้ำมัน พอพระเยซูจะเสด็จมาใช่ไหมคะ ก็ไม่ทันแล้ว ดังนั้นคุณผู้ชมคะ วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะให้หัวใจของคุณผู้ชมนั้นกล้าหาญและเข้มแข็ง ขอพระเจ้าบรรจุวิญญาณใหม่ให้คุณผู้ชม เป็นวิญญาณที่จะทำพันธกิจของพระเจ้าไปให้ถูกเป้าหมาย ไปให้สำเร็จและให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชมค่ะ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ